เรื่องด่วนที่หนึ่งนะครับ พระราชบัญญัติกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2563 สิ่งแรกก็ต้องขอสมาชิกทั้งหลายได้ แสดงตนผมขออนุญาตนะครับเพื่อทำให้ครบถ้วนกระบวนการ อยู่ระหว่างแสดงตนนะครับ ท่านสมาชิกท่านใดมีปัญหาเรื่องบัตรอะไรไหมครับ ถ้ามีบอกก่อนนะครับประเดี๋ยวเมื่อปิดแสดงตนก็จะจบ ท่านถาวรเรียบร้อยนะครับ สมาชิกไม่มีผู้ใดมีปัญหานะครับก็ปิดการแสดงตนครับ รายงานผลครับ ขณะนี้มีผู้เข้าประชุม 479 ท่านครับ ครับ ต่อไปจะขอมติจากที่ประชุมครับ 479 ท่านนะครับ ต่อไปขอมติที่ประชุมว่า จะเห็นควรอนุมัติ พระราชกำหนดนี้หรือไม่ ถ้าเห็นควรอนุมัติกดปุ่มเห็นด้วย ถ้าไม่เห็นด้วย คือไม่ควรอนุมัติก็กดปุ่มไม่เห็นด้วยผู้ใดเห็นควรงดออกเสียงกรุณากดปุ่มงดออกเสียงขอเชิญลงมติครับ อยู่ในช่วงลงมตินะครับยังไม่ปิดการลงมติครับ สมาชิกมีท่านผู้ใดมีปัญหากรุณาแจ้งก่อนปิดลงมติครับ เจ้าหน้าที่ช่วยดูนะครับ เมื่อปิดลงมติแล้วเนี่ยจะลงใหม่ จะมีปัญหาครับเพราะนั้นขอให้เรียบร้อยด้วยก่อนครับ เจ้าที่ช่วยดูนะครับ ถ้าสมาชิกไม่มี ท่านผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการลงมติ ผมขอปิดการลงมติครับรายงานนะ จำนวนผู้เข้าประชุมที่อยู่ในขณะนี้ 481 ท่านเห็นด้วย 274 นะครับไม่เห็นด้วยไม่มีงดออกเสียง 207 ท่านไม่ลงคะแนนเสียงไม่มีครับมติที่ประชุมเห็นด้วยครับ ฉบับต่อไปนะครับ เรื่องด่วนที่2พระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบวิสาหกิจ ที่ได้รับผลกระทบจากภาระ จากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2563 ขอเชิญท่านสมาชิกแสดงตนครับ ครับขอเชิญสมาชิกแสดงตนก่อนนะครับ ก็ไม่เยอะมากเพราะเราอยู่ในห้องนี้กันมาตั้งแต่ต้นนะครับ ผมขอปิดการแสดงตนครับ จำนวนผู้เข้าประชุม 475 ท่านครับ ต่อไปจะขอมติที่ประชุม ในพระราชกำหนดฉบับในวาระด่วนที่2นะครับ ท่านผู้ใด เห็นควรอนุมัติ กรุณา ลงมติ เห็นด้วยนะครับ ท่านผู้ใด เห็นไม่ควรอนุมัติก็กดปุ่มไม่เห็นด้วยผู้ใดเห็นควรงดออกเสียงก็กดปุ่มงดออกเสียงขอเชิญลงมติครับ สมาชิกถ้ามีปัญหากรุณาแจ้งนะครับ ไม่มีปัญหาขอปิดการลงมติครับ แสดงผลครับ จำนวนผู้เข้าประชุม 481 ท่านเห็นด้วย 275 ไม่เห็นด้วย 1 งดออกเสียง 205 ไม่ลงคะแนนเสียง 0 นะครับไม่มีมติที่ประชุมเห็นด้วยอนุมัติ พระราชกำหนดฉบับนี้นะครับ ต่อไปฉบับที่ 3 พระราชกำหนดรักษาเสถียรภาพของระบบการเงินและความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศพ.ศ. 2563 ขอเชิญสมาชิกแสดงตนนะครับ ก็ปิดการแสดงตนครับ จำนวนผู้เข้าประชุมขณะนี้ 482 ท่านนะครับ ต่อไป ขอถามมติที่ประชุม ในฉบับที่2นี้นะครับว่าสมาชิกจะเห็นควรอนุมัติหรือไม่ ผู้ใดเห็นควรอนุมัติกรุณากดปุ่มเห็นด้วยผู้ใดไม่เห็นด้วยคือไม่เห็นด้วยไม่อนุมัติกดปุ่มไม่เห็นด้วยผู้ใดควรงดออกเสียงก็กดปุ่มงดออกเสียงเชิญลงมติครับ ก็ปิดการลงมติครับ มติที่ประชุมนะครับ เห็นด้วย274ท่าน ไม่เห็นด้วย195ท่านงดออกเสียง12ท่านไม่ลงคะแนนเสียง1ท่านครับมติที่ประชุมเห็นด้วยอนุมัติ พระราชกำหนดฉบับใน ฉบับนี้นะครับในวาระด่วนที่2ครับ